เมื่อวันที่ สามสิบ มกราครับก็เป็นวันเกิด FRANKY และ FRANKY อยากได้สกูตเตอร์ถีบแบบนี้มาก จอยก็เลยสั่งมาแต่ว่าเอาซ่อนไว้ก่อน บอกว่าเขาส่งมานานมาก ต้องรอว่าจะได้กี่วัน ตอนนี้ FRANKY กลับมาแล้วผมก็เลยว่าให้ FRANKY ทำทำการบ้านคัดลายมือเสร็จก่อน เสร็จปุ๊บแล้วจอยจะบอกว่าให้เข้ามาส่ง ตอนนี้เราก็เลยมาซ่อนไว้ข้างบนครับ เดี๋ยวหลอก FRANKY ให้ขึ้นมาดู
Happy Birthday นะ FRANKY เจ้าลิงน้อย เราเป็นลิงเหมือนกันเจ๊ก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 เดี๋ยวมาดูกันว่า FRANKY จะหาจักรยาน เอ้ยไม่ใช่สกูตเตอร์ถีบคันนี้เจอไหม
ตอนนี้ FRANKY ก็ทำการบ้านเสร็จนะครับกำลังเอาไปให้จอยตรวจเดี๋ยวเดี๋ยวจอยตรวจเสร็จก็จะให้ FRANKY มาเอาของอะไรเอ่ยบนเตียงนี้ รอลุ้นกัน
ไหนดูดิทำการบ้านเสร็จแล้ว แล้วจำได้บ้างไหมเนี่ย มาโอเคไปเอาของในห้องป๊าป๋าให้แม่หน่อยดิ
โอเค
วางอยู่บนโต๊ะนะ
ครับบนโต๊ะ
เห็นไหม
เออไม่ บนเต๊ะ
ของแม่นะวางอยู่บนโต๊ะอะ
บนเตียง
บนเตียงอะ
โอ้เตียง กล่อง
ไหนดูดิตุ๊กตาอยู่อ่ะตุ๊กตามันปิดอยู่อ่ะปิดอะไรไม่ใช่เนี่ยตุ๊กเอาตุ๊กตาออกดิตุ๊กตาออกดิ
เอาตุ๊กตาออก
เอาของให้แม่หน่อย
เฮ้ย
ทำไงก่อนต้องทำไงก่อน
ขอบคุณครับ
ไหนทำไงก่อนเอ๊ะไหนลองแกะดูดิชอบไหม
ไหนดูหน้าดิอะไรอ่ะ
สกูตเตอร์
ใช่เหรอไปหิ้วลงมาหิ้วมาข้างล่างหิ้วข้างล่างไหวไหม
ไว้
เดี๋ยวลองไปเล่นดิ
เอาเอาลงล่างมาเลยลงล่างเลย ไหวไหวมาเลยมาเลยให้มาเดี๋ยวตกบันได
ดีใจจังเลย
<laughs> ไปขอบคุณจอยยัง
ขอบคุณค่ะ
ต้องตั้งใจเรียนนะรู้ไหม
ผมขอคิดหนึ่งแก้ว
อืม อืม อืม
นี่หรือเอาไปเก็บดีนะ เดี๋ยวดีๆลองตกบันได
ครับ เขาเปิดดูหน่อยเปิดดูแล้วก็ลองเล่นดู
ไปหน้าเลย
มาเล่นหน้าบ้านดูลองมาสำรวจดู
อืม แกะเองเป็นไหม
ฮะ
แกะเองเป็นไหมครับ
เออ ผมไม่เคยแกะนี้
อ่าแกะเลย
ป๊าป๊าต้องแกะ
นี่แกะอันนี้ออกก่อนสองอัน ไม่ใช่เออดึงเอาอันนี้ออกก่อนดิดันออกมา ดันดันดันออกมาดันออกมา อ่า
แล้วยังไงอ่ะ
ก็เปิดขึ้นมาสิ
สกูตเตอร์อยู่ข้างใน เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เอาออกไม่ได้
ดึงดีๆยกตรงนี้จับตรงกลางนี้
อ๋อ เอ้ย
กดลงไปใหม่กดลงไปใหม่ ให้มันเสมอกันดึงสองมือ ดึงสองมือพร้อมๆกันดึงขึ้นมา จับกล่องไว้ จับกล่องไว้
แล้วเดี๋ยวมาทำการบ้านต่อนะ
ครับ
นะครับเป็นสกูตเตอร์ ลายอะไรเนี่ย
ป๊าป๊าอ่านคำเตือนก่อน อ่านคำเตือนก่อน ป๊าป๊าอ่านคำเตือนก่อน
อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว
อ๋อ
เอาไว้เนี่ย
เอา
ทางบอกทางไว้จอยอีกทีดิ
ผมครับ
<laughs> อ่ายกนี้ขึ้นก่อนยกนี้เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ยกนี้ขึ้น ฮึบอ่าแล้วก็ตั้ง ลองยืนสิ
อยากลองเล่นดู
ยืนก่อนยืนก่อน เราต้องปรับให้สูงขึ้นอีก ยกขึ้นดึงยกขึ้นนี่กัน ยกขึ้น ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน ยกขึ้นอีก อ่า
จริงเหรอ
อ่าลองเล่นนี้
ถอยถอยถอย เอ้ยได้
เวลาเวลาเบียดเบียดเบรกให้เหยียบตรงนี้อ่า
เหรอ
เอาไม่ยืนธรรมดาก่อนสิ กลับรถก่อนกลับรถก่อน พี่ก็ยืนเท้าหนึ่งนะเอาแล้วเวลาเวลาเบรกเอาเท้าที่เอาเท้าเนี้ย เหยียบตรงนี้ เวลาเบรกนะตอนตอนไปก็เอาเท้าที่ไถก่อนเอาไถ
เบรก
เบรกเหยียบ เหยียบ
เอ้ย
เหยียบสิเหยียบสิ เหยียบข้างหลังเนี้ย
มองไม่เห็นเหยียบ
ล้อมีไฟด้วย
มองไม่ไฟ เฮ้ย
ยืนยืนตรงกลางยืนตรงกลาง อ่ายืนขึ้นตรงกลางอีกไม่ใช่ไปตรงกลาง เอาเท้าขยับเท้าไปอีก อ่า ไป
เหยียบ
เหยียบอ่าแล้วคือเบรกเข้าใจไหม เออ
เล่นเลย เอาเดี๋ยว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 ทำไมมันบังคับเองอะ โอ้ เท้า
เบรกเบรกสิเบรกสิเหยียบก็เหยียบเบรกสิ เข้าใจไหม อืมโอเคเปล่า เวลาเลี้ยวก็โยกเอา เวลาจะเลี้ยวก็โยกเอา นี่ไปโยกอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะนี่นี่นี่เห็นไหม โยกซ้ายก็จะโยกซ้ายโยก
มาเดี๋ยวเราเดี๋ยวหนูขอ
โยกขวาก็โยกขวา
ไม่มีไฟจริง มีไฟจริง มีไฟจริง เรียนเกาะตรงเลยได้ดีใจได้เล่นสกูตเตอร์
ไหนลองเลี้ยวดิ
วงเลี้ยวมันแคบ
พอแล้วมันเลี้ยวมันมีไฟ
เขาบอกว่าแรกๆจะหัดยากต่อไปก็
เบรกสิเอาเบรกสิ
กดลืมกดเบรก
มันก็มีไฟทั้งสามล้อแหละ
หน้ามีเปล่า
มีมีวิ่งเร็วมี
ไม่เห็นมีเลย
มีวิ่งเร็วมี
นี่ไง ล้อหนึ่งมาตอนนี้
มีหมดแหละทั้งสามล้อ ขึ้นดีๆไม่เอาอย่าวิ่ง
ไม่พอแล้ว
ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนแล้วค่อยเบรก
แอนกี้ลองหัดเลี้ยวๆดูดิ
เดี๋ยวไม่พอวงเลี้ยวมันแคบ มันต้องโยกไง โอเคเปล่า
โอเค
ใช่แบบนี้เปล่าแต่ต้องขยันเรียนกว่านี้นะ ขยันเรียนมากกว่านี้โอเคไหม
ครับ
เลิกเล่นโทรศัพท์แล้วมาเล่นสกูตเตอร์แทนก่อนนะช่วงเนี้ย
ครับ
หัดให้เก่งก่อน ไปไปหัดอะไรให้ไม่มากเลยอย่างเงี้ยออกถนนเองก็ได้นะ
อยู่ตรงกลางเออ
โอ้ยเท่เว้ย
เบรก
มาอย่างเฟี้ยว
ถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปอีก ถ่ายไปเร็วๆเลยไปอีก
เขาจะตกต่อใส่หัวนะ
เลี้ยวดิเลี้ยวดิเลี้ยวเลี้ยวมา ถ่ายด้วยถ่ายไปด้วย ถ่ายเร็วเลยถ่ายเร็วเลยไป ไปอีก
เลี้ยวไม่ได้ เคดี้ เลี้ยวยังไงเคดี้ ต้องเลี้ยว เรามีสกูตเตอร์แล้ว ชนจักรยานคันนี้เลยครับชนเลยครับ ไม่ได้เดี๋ยวนอนมันหลุด ก็ชน ไฟแล้ว ไฟแล้ว เติมอะไรลงไป ไฟแล้ว ไหนบอกเลี้ยวไม่ได้เอียงอ่ะเวลาขับอ่ะ ก็ทำไมเวลา เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
ดูนี่นะ เออ
มา
เฮ้ย เห็น เดี๋ยวเรากลับมาหาบอลนะ บอลจะไปไหนก็อยู่ที่เดิมสิ กินนี่มา โอ้ ได้รถ ได้ ออกมาบอลดี
มา
เดดี้บอล อะไร
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
เราไปหาแค่ที่ แค่นี้ อุ้ยไฟสูง แต่ตอนเช้าอ่ะไม่ส่งหรอก เออ ป๊าป๊าเคที่อยากเล่นสกูตเตอร์
ก็เลย
ป๊าถอย โอ้ย